สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะมาทำหมูทอดครับผมนี่ครับอันนี้หมูครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยครับผมใส่น้ำมันงาครับ นี่ครับนี่นี่วัตถุดิบเขาก็มีหมูครับ หมูหั่นเป็นชิ้นยาวๆครับผมมีกระเทียมพริกไทย งาขาวครับน้ำมันงาครับ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวครับผงปรุงรส มีซอสครับซีอิ๊วขาวครับผม ซีอิ๊วฝาเขียวแล้วก็มีน้ำมันหอยครับ วัตถุดิบเขาก็มีประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ตำกระเทียมครับผมตำกระเทียมพริกไทยก่อนครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บผงปรุงรสผงนัวลงไปเลยครับตำพร้อมกันทีเดียวเลย มาครับผมเดี๋ยวเรามามักกันครับ เราก็เอา กระเทียมพริกไทยที่ตำตะกี้ครับผมแล้วก็น้ำตาลปี๊บผงนัวใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ ซอสฝาเขียวครับใส่เข้าไป นั่นแหละครับกลิ่นมันจะได้หอมๆครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมา ขยำเลยครับ นั่นละครับ คลุกเข้าเข้ากันครับ ตามด้วยน้ำมันงาครับพอคลุกเข้ากันแล้วแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปครับน้ำมันงาที่นี่จะช่วยให้ หมูเขานุ่มขึ้นครับ ครับใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่งาขาวเข้าไปครับ ครับผมแล้วก็คลุกเข้าอีกทีหนึ่ง เอาคลุกเข้าเสร็จแล้วแล้วเราจะมามักทิ้งไว้สักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับประมาณนี้ครับผม เพื่อความนุ่มครับของเนื้อหมู มาครับผมตอนนี้ เราจะมาทอดหมูครับที่เราหมักไว้ครับได้เวลาแล้วครับผม มาเลย แล้วก็เปิดแก๊สครับ ใส่น้ำมันเข้าไปครับผม ครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับน้ำมันได้ที่แล้วครับผมน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เอาหมูที่หมักไว้ลงเลยครับ นี่ครับ ครับเอาประมาณนี้ก่อนครับ เพราะว่าใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บพวกนี้ครับความหวานครับพวกซอสพวกนี้ครับถ้าเขาบกคนปุ๊บเนี่ย หมูจะไหม้นะครับ มันจะไหม้ครับผม ต้องคนบ่อยๆครับ ตอนนี้เขาก็คนไปแล้วก็ปล่อยไปแป๊บหนึ่งครับพอหมูใกล้จะสุกต้องรีบคนครับ นี่ครับ ตัวนี้เริ่มมีสีสันแล้วครับผม เดี๋ยวให้เหลืองๆอีกสักหน่อยครับ หอมมากๆเลยครับผม หอมกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียม กลิ่นน้ำมันงาครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องคนครับต้องขยันคนหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวจะไหม้ครับ โอเคครับได้ทีแล้วครับผม นี่ครับเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกินจากตรงนี้ไปก็หมูจะแข็งครับ เอาประมาณนี้ละ นี่ครับโอ้นี่ครับสีสันครับผมสุกกำลังดีเลยครับ ครับมามาจัดใส่จานกันเลยครับผม นี่ครับ ตอนนี้หมูเขาก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับเราจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วครับเดี๋ยว มาครับผมมาชิมกันครับนี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อืมหอมหอมครับ เนื้อนุ่มครับเนื้อบกแข็ง สุดยอดครับ คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์ กินแซ่บนะครับเด้อดูตั้งแต่ต้นจนจบครับลองไปทำกินกันดูครับผมหมูทอดครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยใส่น้ำมันงาครับ ล้ำขนาดครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่โรจน์ กินแซ่บด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม